สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Motorola gp หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola gp หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ นะครับรูปทรงสวยงามนะครับ วิธีล็อกเครื่องนะครับมันก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับก็คือ หนึ่ง ล็อก manual นะครับโดยใช้มืออากด ปลดล็อกเปิดล็อกนะครับวิธีแรกนะครับ วิธีที่ สอง ก็จะเป็นเมนูล็อก auto นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมวิธีล็อกแบบ manual นะครับโดยใช้มือกดนะครับอ่าวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดนี่นะครับสี่เหลี่ยมลูกกุญแจนี่ครับกดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้เอาทำพร้อมกันนะครับ ล็อกเครื่องกดแช่ไว้ปุ๊บ อ่าสังเกตลูกกุญแจจะขึ้นเห็นไหมครับข้างแบตเตอรี่นะครับเราก็จะกดตัวไหนไม่ไปนะครับเนี่ยครับกดไม่ได้นะครับ วิธีล็อกเครื่องนะครับ อ่าปลดล็อกนะครับก็กดแช่นะกดซ้ำนะครับปุ๊บอ่าปุ๊บอ่ามันก็จะหายนี่คือวิธีล็อกแบบ manual นะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีล็อกแบบ auto นะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าสำหรับคนขี้หลงขี้ลืมนะครับอ่าแนะนำให้เป็นอ่าล็อกแบบ auto นะครับอ่าวิธีทำล็อกแบบ auto นะครับให้ทำแบบนี้นะครับกดเมนูครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับไปเมนูที่ ยี่สิบสี่ ครับกดลูกศรขึ้นนะครับไปเมนูที่ ยี่สิบสี่ หรือกด ยี่สิบสี่ เลยครับ ยี่สิบสี่ เลยครับปุ๊บอ่านะครับเมนู auto lock นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะให้กดเมนู หนึ่ง ครั้งครับปุ๊บอันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ กดลูกศรขึ้นให้เป็น on นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับ ปุ๊บเสร็จการตั้งค่าเมนูล็อกแบบ auto นะครับกดแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บ ประมาณ สิบ วินะครับมันจะล็อก auto นะครับอ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับอ่ามันก็จะเหมือนโทรศัพท์นะครับอ่าเวลาเราไม่ใช้งานหน้าจอมันก็จะล็อก auto นะครับหรือเราอ่ามาแล้วนี่ครับเห็นไหมครับลูกกุญแจอ่ากดไม่ไปเห็นไหมครับเนี่ยกดไม่ไป ปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมครับเนี่ยครับกดลูกกุญแจแช่ไว้ปุ๊บ อ่าในโหมดนี้นะครับอ่าในในโหมดอ่า auto on เนี่ยครับ อ่ามันก็จะ ล็อกเหมือนเดิมครับเนี่ยครับเราปล่อยไว้มันก็จะล็อกเหมือนเดิมนะครับอ่าอ่าเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะล็อกเหมือนเดิมนะครับอ่าทุกครั้งนะครับเรา อ่าอยู่ในโหมดอ่า auto on เนี่ยครับเราไม่ใช้งานมันก็จะล็อก auto นะครับทีนี้เราก็อยาก ไม่ให้มันล็อก auto นะครับก็ทำเหมือนเดิมครับอ่าปลดล็อกก่อนครับกดลูกกุญแจแช่ปุ๊บ ก็มาเมนูเนี่ยครับเมนู ยี่สิบสี่เนี่ยครับ กดเมนูนะครับให้เป็น off นะครับคือเราไม่เอา auto นะครับอ่าเราไม่เอา auto เราจะเอากดเองนะครับ ให้เป็น off นะครับเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันปุ๊บอ่ากด exit ออกมาปั๊บอ่า เสร็จแล้วมันก็จะไม่ล็อกนะครับเนี่ยครับเราก็ใช้แบบ manual เอานะครับเราจะกดมือเอานะครับมันจะง่ายนะครับอ่านี่ครับอ่าแล้วแต่นะครับท่านชอบแบบไหนนะครับเป็น auto หรือว่าเป็น manual นะครับอ่าเลือกได้ทั้ง สอง แบบนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ